สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Grakk ให้ดูกันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ Grakk อย่าให้ฝั่งตรงข้ามได้ฟาร์มเด็ดขาดนะ เราพยายามดึง buff ฟ้าไว้ครับ เพราะว่าตานี้มีนาคอนนะ เราก็จะดึง buff ฟ้าไว้แล้วก็เปิดเกมตลอดนี่เวทตลอดนะครับผมต้องเวทตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้เขาได้เล่นนะครับผมทางที่ดีนะครับ Grakk ควรมีเพื่อนมาด้วยนะฮะแบบเป็น combo Grakk นาตาย่านะครับจะเป็น combo หลักๆเลยนี่คือมาดึงฟ้าอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ก็ยั่วๆอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งเราเกมนำแล้วครับผมแล้ว fight นี้จะเป็น fight เปิดนะครับผมผมจับนาคอสได้นะครับ แต่ว่านาคอสรอดไปได้ครับ แต่สังเกตว่ามีโอเมนข้างหลังครับผมก็เลยจัดการข้างหลังก่อนนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ให้ carry โดนนะครับโอเมนก็จะมาล้วงหลังเรานะครับผมแต่ในที่สุดแล้วมันก็รอดไปได้นะครับผมแต่ว่าเห็นว่าตีมี่มันไม่มีตัวแทงที่ยืนนะครับเพราะตีมี่ตอนนี้นิชาเราเก็บนาคอสได้ครับจะมาล้วงหลังนั้นผมเลยตัดสินใจดึงครับวันนี้บอกตรงว่าไม่คิดว่าจะโดนเคก็เลยได้ kill ไปฟรีๆเลยฮะจังหวะนี้ก็คือเข้า fight แบบนัวเนียครับทำให้เราได้ kill นะครับผมแล้วก็กด flicker ในการ ulti นะฮะเราจะทำให้ได้จับได้ง่ายขึ้นแล้วก็แต่ fight นี้ก็คือจบเกมได้สบายครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเข้ามาตายทีละคนนะครับผมก็เลยชนะได้